สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับพามาชม พี่โม่กันบ้างนะยืนอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ตอนนี้เวลาก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะฮะ sumitomo sh210F รุ่นที่ 6 นะครับ Macan ขุมพลัง4สูบจาก Isuzu ครับคันนี้ 6,000 กว่าชั่วโมงนะฮะ เมื่อสักครู่นี้ถามป๋าคนขับแกละนู่น นั่งดูดยาเส้น ขับรถแมคโครเซ้ยสบายใจนะฮะ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับอีกหนึ่งยี่ห้อนะฮะที่ ผมว่าน่าใช้นะครับ ขุมพลังจาก Isuzu K3V แล้วก็ เมื่อสักครู่นี้ผมยืนชมนะ ทำงานใกล้ๆกันนะครับกับโกเบนะฮะ คันนี้นี่เสียงเครื่องนี่นิ่มมากนะ นิ่มจังเลยนะ sumitomo นะครับโกเบนี่ หอนดีจริง เสียงเครื่องโกเบกลบหมดเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ ดูการทำงานของเขา ความไวนี่เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเอาเรื่องนะ เพราะว่าก่อนที่10ล้อจะมานะครับแกก็ ตักมากองไว้นะฮะจัดดินแล้วเรียบร้อยนะครับพอรถมานี่ก็ ตักใส่ตักใส่กันเลย โอ้ไวจริงไวจริงคันนี้ คนขับฝีมือมากครับคันนี้ ยอมเลย ข้างๆกันนี้เป็นโกเบนะฮะ เสียงนี่กระหึ่มมาถึงนี่เลย เรียบร้อยครับ3 นาทีเต็ม โอ้ทีมงานนี้สุดยอดแล้วฮะแบกทุกปีครับ เอาไง เสียตูดแล้วผมว่าเนี่ย ต้องเสียตูดครับผม โอ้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  โอ้ดินมันน่วมมาก เดี๋ยวจัดกันหน่อยครับเพราะว่าใส่กันเยอะนะใส่กันเยอะครับ ผมว่าไม่ไหวมากเนี่ย อ๋อเรียบร้อย เอ็มก็อยู่ใกล้ๆนะครับอยู่ใกล้ๆเลย ตักสองคันพร้อมกัน สุดยอดของความหล่อฮะคันนี้ 3,000 กว่าชั่วโมงครับ เนียนกริบไม่มีหลวมคอนไม่มีอะไรนะมีแค่ เสียงเครื่องนะที่มันโดนใจนะว่ามันซีดดีจริงๆ ยอมว่าเป็นเดอะแบกจริงๆครับทีมงานนี้ อีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นรถของตัวเองด้วยแหละนะก็แบกกันไปนะครับ อาจจะวิ่งน้อยนะแต่ว่าได้งานเยอะเนาะ กลับมากันที่พี่โม่ครับ เดี๋ยวปรับทางกันหน่อยโอ้คนขับโคตรเท่อะ <laughs> แกดูยาเส้นนะดูยาเส้นครับ ดูยาเส้นเปิดกระจก แต่รู้สึกว่ามือนี้จะไวกว่ารถนะ <laughs> 10 ล้อก็คันนี้ออกไม่ได้นะเพราะว่าคันชมพูกำลังมานะครับ ทางอาจจะแคบหน่อยนึงนะ พักเที่ยงแล้วครับวันนี้โอเคครับผม โอ้น่าจะเป็น เที่ยวสุดท้ายของช่วงเช้านะฮะ วันนี้ก็คงไปพักเที่ยงกันละ เนี่ยพอ SM ดับแล้วนี่ sumitomo นี่เสียงเครื่องนี่เดินเรียบมากนะครับ เดินเรียบมาก เสียงเพราะเลยทีนี้ เมื่อตะกี้นี่ SM นี่กลบหมดเลยนะ ไปกันแล้วพักเที่ยงกันละ หลายทีมงานเริ่มจอดกันแล้วนะครับ เที่ยงเป๊ะ โอ้โห <laughs> จัดกันแต่ละตักนี่คืออุ้มกันมาเลย พักเที่ยงกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมเองก็เข้าหมู่บ้านนะฮะกินก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวตอนบ่ายก็ เดี๋ยวมา ถ่ายกันใหม่อีกรอบนึง ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะฮะขอบพระคุณทางทีมงานท่านเจ้าของเครื่องจักรด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับลาไปก่อนนะสวัสดีครับ โอ้โอ้โอ้ ไม่ยอมฮะไม่ยอม โอ้ต้องยอมละ โอ้สับเป็นโดดฮะ สับเป็นโดดสับเป็นโดด ยอมแล้วครับ